อะไรนะโต๊ะ เริ่มรู้สึกงุนงิดละ
ตอนนี้กูอยากติดโควิดแล้ว
ไอ้เงินเริ่มงุนงิดละอยากลงรถละ
โอ้ยก็มันไม่มีใครติดแล้วเนี่ย
ปอลองขี่จ้าๆได้ปะ
ไม่มีใครติดก็ต้องป้องกันดิ
เออ อะไรโต๊ะ มาปล่อยขี่รถจ้าละ ไอ้เงินไอ้เงินเริ่ม เราจะไปสวนค่ะ ไม่ใช่สวนค่ะเราจะไปนาค่ะ <laughs>
ปอลองยุดดิ
มันลงแล้วเราแล้ว
<laughs> เย้ก่อนนาน
มันจะลงเพราะว่า เพราะว่าเราขับรถช้าแล้ว มันจะหงุดหงิดมันอยากลงแล้ว เอามาแกล้งมันแล้วปล่อยมันละ
โง่นะเดี๋ยวนะ หลงว่าอะไรตัวลงละ
ปล่อยละ ไม่แกล้งมันละ ให้มันลงทีหลังไหม
โมบอกนะ
<laughs> วันนาค่ะ เราจะมาทำบ้านสวน ตรงนี้นะคะ
โม โม
นะคะ
เงินวันนี้ลงน่ะ
บรรยากาศเป็นไงคะ
ปลากระป๋อง ปูปลากระป๋องนี่อยู่นี่เลย หาย นายกวันนั้นไปไหนแล้วโบ
เราบกไปอย่าง
ก็เมื่อวานถึงตัวไม่มามันก็ไม่อยู่ตรงนั้น
อ้าวเหรอ
มันมาอยู่ทุ่งเขา
พอไปเอาเหื่อมอันน่ะ
บกอะต่อ ต่อไปละ
ฮะ อ่ะ นึกว่าเอามา ควายหายนะคะ
ตามหาควาย
โล โฟกัส ถือมีดที่ไหน เด็กกำพร้าเด็กน่ากลัวนะ
เด็กกำพร้า
นี่ไง น่ากลัวนะ
<laughs> น่าสงสารเลยเด็กกำพร้า เนี่ยเด็กกำพร้า
น่ากลัว
เด็กกำพร้าน่าสงสาร
ผิดคำพา
อ๋อน่ากลัวไม่ได้น่าสงสาร เด็กกำพร้าคือเด็กที่น่ากลัว เพราะมันคม
ก็ถือพาไง
อืม
เขาจะกัดนายเนี่ย
มะละกอปอกมาจากบ้าน ที่จริงก็เป็นมะละกอสวนนี่แหละค่ะ เอาไปบ้าน ไอ้เงินนำไปไปเงินไปอย่าไปตามได้ไหม เสียวเงิน
เอาไปตะปุ่นดิ
เฮ้ เข้ามาดูตี ลำนี้เป็นลำที่ตรงสวยมากเลยค่ะ ลำไผ่
รสชาติแบบนั้นก็ไม่สามารถบรรยายออกมาได้ ร้อน
เราก็ได้ลำไผ่สวยๆหนึ่งลำนะคะ โอ้ ลำใหญ่มาก สวยมาก
ตอนนี้มันเป็นแมงอะไรต้องทับเลย
อืม
โดนทับจะมาเขือ
เขือเก่าๆ
เป็นนั่นนี่นะ
หืม โหยาวมาก สิบห้าเมตรได้ไหมพ่อ
ฮะ
สิบห้าเมตรได้ไหม
น่าจะสาวเลยแหละ
โหยี่สิบเมตร ลำยาวมาก หามะเขือดีกว่าค่ะ มะเขือ <laughs> หนามากเลยครับข้างใน <laughs>
อืม
จ๊ะ <laughs>
โอ้ย ฟังเสียงแล้วเป้งเป้ง
มันมีแห้ง แรงฟันไม่มี หักครับ เรียบร้อย <laughs> โอเค ภาพสวย โอเค หาเจอไหมจอบ โอ้ปืนก็มะม่วงลูก
เป็นลายพุ่นอ่ะ
มีหนักๆกว่านี้มีไหมล่ะ
ข้างเบา
อืม ใช่ ขอตัดต้นใหญ่ดู อืม อ่า ครับ โอเค ชิ้นที่สอง
มันกำลังดี อืม
อืม เป็นแมงด้วย
อาหาคะ
หืม
เงินสนิทกับอาหาได้ยังไงเหรอคะ
หืม
เงินสนิทกับอาหาได้ยังไงเหรอคะ
เป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่เด็ก
เขาให้ลุงเทนมาไม่ใช่เหรอคะ
ฮะ
เขาให้ลุงเทนมาไม่ใช่เหรอคะ
ลุงเทนก็คือเจ้าของ
ก็
มาหาก็คือเพื่อนเพื่อนเล่นกำลังใจ <laughs> มันอยากออกกล้องไงเงินอยากออกกล้อง
มาอ้อนนะต้อย
นั่น เอ๊ะ
ควายหนูหาย
ไปละ
ควายหนู
ควายหาย ไม่ได้เลี้ยงควายใช่ไหมวันนี้
ไม่มีควายค่ะ มะละกอ
ตั้งท่าอ่ะนั่งอ่ามองวิว อ่าวิววิวที่มองคืออะไรนี่
อาหารบอกว่าไปตัดภาพมาที่ฉันหน่อยเหรอ
<laughs> โอเคหนึ่งนาทีผ่านไป
ไม่ค่ะเมื่อกี้เท้าหลุดไปแล้วค่ะ
อ้าวเหรอ โอ้ ไม่เป็นไรมีภาพจับ ตัดภาพมา
ค่ะเมื่อกี้อาต้อยเมื่อกี้อาต้อยหันไปพอดีค่ะ
เหรอ หกท่อน มีหลายต้นมากเลยนะนี่ ระวังมือนะ อย่างเสี้ยน
แล้วมันก็จะมีข้างหนึ่งขึ้นมา
จับให้อาหารได้ไหม อย่าพึ่งอย่าพึ่งอีกอีกไม่ได้ไม่ได้พ่อ
เบ่งพลัง
เออ
อาหารคะอาหารคิดว่าอันไหนกรอบคะ
อืมทำเลย
คือ
อาหารคิดว่าอันไหนกรอบ
นี่
ไม่ได้บดังอีก
เนาะ
เมื่อกี้หน้าอาหารแดงเลยค่ะ
พอก็เอาวางไว้กับไม้เนี่ยปอตอกับไม้ให้มันจะได้ ว้าว ธรรมชาติช่างสวยงามจริงๆนะคะ ตอนนี้เราก็จะหาหมุดนะคะว่าอยู่ตรงไหน <laughs> จำไม่ได้ ระวังทั้งหลังเสียบคมหลัง
เอ้รอบเดียวอันไหนวัน
ซื้ออะไรพังด้วยจะนั่นกะ <laughs> ชอบป้า วัดแนวถนน หน้าเนี่ยกว้างหน่อยก็ไป
อืมหน้าก็จะกว้างหน่อย
ความ ตีความกว้างไว้เลยทั้งหน้า
อืม
ตีความกว้างของตั้งหน้าไว้เลยว่ะประมาณเท่าไหร่
ที่ไหนวะ
ตีความกว้างไว้เลยอี
แขวนไว้บนต้นไม้ในป่าเนาะ
จริง
อ่ะถือลำโพงไว้ด้วยแล้วเหรอคะ เขาไม่เผื่อลำโพงให้เราเลย
อ่าขึ้นรถจ้าผู้โดยสาร
ไม่ได้แย่งเพราะว่าต้องการปลาบึ้งนะคะ ต้องการลำโพง
อ้าว คนโตขึ้นก่อน
นั่น
คนเล็กขึ้นตาม เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ
ตากล้องขึ้นตาม
อากล้องขึ้นตามแล้วก็กลับบ้านเราค่ะ
คนนำทางคือนี่
แมลงนะคะ
อะไรดำๆ
ไอ้ดำด้วยเออดำขึ้นก่อน
เอ๊ะนะ
เอ๊ะ <laughs> ไอ้เงิน
ไม่มีแมลง ไม่มีก็บ้าแล้ว
เข้าตาเลย <laughs> ไม่มีแมลง
ไม่ค่ะ ชนแก้ม
เอาไว้ ง่ายอย่างตีแรง
เฮ้ย
พระโตโมงเจ้า
หวังว่าขนมของหนูยังอยู่ดี
ฟังทำไหน
ห้องภาษีเนี่ย
เอ้ยไปหันสักตัว ถึงบ้านแล้วจ้า หางของเงิน
ห้ามให้เงินลงห้ามให้เงินลง
ไอ้เงินมันก็จะลงก่อน
หนูจะจับคอ
จับคอมันไว้ <laughs>
หนูลงคนแรก